ตัวนอหนูนะคะ นอหนูอ่านว่า นอ นอหนูอ่านว่า โน นอหนู หัวจะอยู่เส้นที่1กับเส้นที่2นะคะลูกเอาดินสอไปแตะเส้นที่1โค้งมาเส้นที่2โค้งขึ้นไปเส้นที่1ลากตรงมาเส้นที่5เฉียงไปเส้นที่4โค้งลงมาเส้นที่5แล้วลากตรงขึ้นไปเส้นที่1นะคะ อีกครั้งนะคะเอาดินสอไปแตะเส้นที่1โค้งมาเส้นที่2โค้งขึ้นไปเส้นที่1ลากตรงมาเส้นที่5เฉียงไปเส้นที่4โค้งมาเส้นที่5แล้วลากตรงขึ้นไปเส้นที่1ค่ะฉอชิงอ่านว่าฉอ หัวฉอชิงจะอยู่เส้นที่1กับเส้นที่2ลูกเอาดินสอมาแตะเส้นที่1โค้งมาเส้นที่2โค้งขึ้นไปเส้นที่1ลากตรงลงมาเส้นที่5เฉียงไปเส้นที่4โค้งมาเส้นที่5และลูกลากตรง ไปแตะเส้นที่2นะคะ แล้วลูกเฉียงมาเส้นที่1เฉียงลงมาเส้นที่2ครั้งนะคะ แล้วลูกเอาดินสอมาแตะเส้นที่1โค้งมาเส้นที่2โค้งขึ้นไปเส้นที่1แล้วลูกลากตรงลงมาเส้นที่5เฉียงไปเส้นที่4โค้งมาเส้นที่5ลากตรงไปแตะเส้นที่2นะคะ แล้วลูกเฉียงมาเส้นที่1เฉียงลงมาเส้นที่2ค่ะทอทหารอ่านว่าทอ ให้ลูกเอาดินสอมาแตะเส้นที่1นะคะหัวทอทหารจะอยู่เส้นที่1กับเส้นที่2แตะเส้นที่1โค้งมาเส้นที่2โค้งขึ้นไปเส้นที่1ลากตรงลงมาเส้นที่5เฉียงไปเส้นที่1แล้วลูกเฉียงมาเส้นที่2นะคะแล้วลากตรงลงมาเส้นที่5อีกครั้งนะคะเอาดินสอไปแตะเส้นที่1โค้งมาเส้นที่2โค้งขึ้นไปเส้นที่1ลากตรงลงมาเส้นที่5และลูกเฉียงไปแตะเส้นที่1เฉียงมาแตะเส้นที่2แล้วลากตรงลงมาเส้นที่5นะคะ พอพานอ่านว่าพอ ให้ลูกเอาดินสอมาแตะ เส้นที่1นะคะหัวพอพานอยู่เส้นที่1กับเส้นที่2แตะเส้นที่1โค้งมาเส้นที่2โค้งขึ้นไปเส้นที่1ลากตรงมาเส้นที่5เฉียงไปเส้นที่1เฉียงลงมาเส้นที่5 แล้วลากตรงขึ้นไปเส้นที่1นะคะอีกครั้งนะคะ เอาดินสอไปแตะเส้นที่1โค้งมาเส้นที่2โค้งขึ้นไปเส้นที่1ลากตรงลงมาเส้นที่5เฉียงไปเส้นที่1เฉียงลงมาเส้นที่5แล้วลากตรงขึ้นไปเส้นที่1นะคะฟอฟันอ่านว่าฟอ หัวฟอฟันอยู่เส้นที่1กับเส้นที่2นะคะ ลูกเอาดินสอมาแตะเส้นที่1โค้งมาเส้นที่2โค้งขึ้นไปเส้นที่1ลากตรงลงมาเส้นที่5เฉียงไปเส้นที่1เฉียงมาเส้นที่2แล้วลากตรงขึ้นไปเลยเส้นที่1นะคะอีกครั้งนะคะ เอาดินสอมาแตะเส้นที่1โค้งมาเส้นที่2โค้งขึ้นไปเส้นที่1ลากตรงลงมาเส้นที่5เฉียงไปเส้นที่1เฉียงมาเส้นที่5ลากตรงขึ้นไปเลยเส้นที่1นะคะ